สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์รายเดือนของคุณล่วงหน้าก่อนใครของเดือนกันยายนนั่นเองนะคะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ขอให้เป็นแมสเสจที่ดีๆถึงคุณเนาะเอาละค่ะช่วงวันที่นะคะของคนที่เกิดในราศีกรกฎหมอโบขึ้นไว้ให้แล้วนะคะหรือว่าเช็คดูที่รายละเอียดตรงใต้ลิงก์ได้เนาะ แล้วก็ ช่องนี้เป็นแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะการอิงวันที่ก็จะตามนี้นะ เอาละค่ะขึ้นมาเลยนะกันยายนนะคะนานๆจะทำ12ราศีทีนะ กันยายนของกรกฎต้องบอกว่า ยินดีด้วยเห็น ความแบบมั่งคั่งร่ำรวยเห็นไพ่แห่งแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไพ่แห่งแบบเป็นโอกาสเป็นช่วงเป็นจังหวะของคุณนะคะจากที่แบบ ทุกทนทรมานรอคอยเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงวันของฉันสักทีเนาะ น่าจะมีแบบ something เกิดขึ้นนะคะมีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีก่อนหน้านี้แต่นะคะในช่วง timing นี้คุณน่าจะมีบางอย่างลักษณะ ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเข้ามาในชีวิตเนาะ การเริ่มต้นนะคะแต่การเริ่มต้นเนี้ยมันเป็นเหมือนคุณได้รับโอกาสนะคะหรือบางคนก็อาจจะพลาดโอกาสอะไรบางอย่างมาแต่หมอโบรู้สึกว่าคุณน่ะรู้ตัว นะคะคุณกำลัง take action กับบางอย่างแล้วใช้พลังมากๆใน timing เนี้ย นะคะกับการที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองสร้างแบบความแกร่งให้กับตัวเองทางด้านจิตใจนะคะแล้วก็ด้าน ทางกายภาพทางด้านร่างกายด้วยอาจจะมีสถานการณ์ผู้คนหรือเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานถ้ายังไม่เกิดกำลังจะเกิดเร็วๆนี้เข้ามานะคะชัดเจนมากเลยว่า หนึ่งในนั้นจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะและที่ชัดเจนมากในเดือนนี้ คือเรื่องของการงานนะคะรองลงมาก็จะเป็นความสัมพันธ์เนาะ แต่บอกเลยว่าการงานของคุณนะคะกำลังแบบราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะมี8แต่กระทามา2ใบนะคะคือมันจะเป็นเดือนที่ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ speed act คุณจะมีการแบบว่า active นะคะ energy ที่แบบว่า flexible ด้วย แล้วก็แบบมีการปรับมีอะไรบางอย่างเป็นแผนงานแผนการของคุณนะคะ มันเข้ามาอย่างฉับพลัน แต่มันเป็นความฉับพลันที่ราบรื่นนะคะ แล้วก็ทุกอย่างมันเหมือนถูกจัดสรร มันเป็นพลังงานของความโฟลว์อ่ะ มันดีมากๆ เอาละค่ะ แต่มันก็อาจจะเป็นเดือนที่คุณ ใช้เขาเรียกว่าพลังนะคะ ที่จะโฟกัสทำงาน busy นะคะ เป็นเดือนที่ busy พอสมควรนะคะแต่คุณก็เขาเรียกว่า คุณจะ manage แล้วก็จัดการได้ โดยเฉพาะในเรื่องของสภาวะทางด้านอารมณ์ของคุณนั่นเองนะคะ ชาวกรกฎเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ เป็นผู้นำที่เข้าอกเข้าใจอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ แล้วเป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัวเสียสละนะคะ ให้คนอื่นก่อนเสมอ อย่างเงี้ยมีสัญลักษณ์ของความเป็นแม่สูง แล้วก็จะเป็นคนที่ take care ดูแลเอาอกเอาใจแล้วห่วงใยคนอื่นรอบตัวอยู่เสมอ แต่บางครั้งอาจจะเป็นขี้งอนขี้น้อยใจสงสารตัวเอง <laughs> อย่างนี้ก็จะมีบ้างเหมือนกัน เอาละค่ะ มาดูในเรื่องของงานกันก่อนเนาะ คนที่ว่างงานนะคะ มันจะมีแบบเฮ้ย บทจะ คิดว่าตอนที่รอก็ไม่มา ทีไม่รอแล้วอยู่ดีก็ปึบปับหุนหันเข้ามาเลย Tower เข้ามา อาจจะมีแบบงานใหม่เข้ามานะคะ อย่างไม่ได้ตั้งตัวเลยทีเดียว มีโอกาสได้งานนะคะ แบบเร็วมากนะคะ อาจจะไม่ได้รอนานของคุณ มีโอกาสได้งานนะคะ คนที่ว่างงานหรือว่าหางาน อาจจะเป็นงานที่คุณกำลังมองอยู่นั่นแหละนะคะกำลังจะได้ข่าวแล้วเนาะ แล้วก็ ถามว่าดีไหมดีค่ะ งานดีค่ะ งานดีเป็นจังหวะของคุณนะคะ เพราะเข้ามากับ The Wheel of Fortune ด้วย คนที่ทำงานประจำนะคะ คนที่ทำงานประจำอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของแผนกงานบุคคลหรือสถานการณ์หน้างานต่างๆนานา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันก็จะถูกจัดสรรให้มันลงตัวเอง บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความร่วมมือนะคะ อาจจะมีความแบบ กดดันจากเพื่อนร่วมงาน หรือว่านัดไว้ก็ไม่มา หรือว่าทุกอย่างจะต้องแบบ ต้อง take action คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาไม่ช่วยเหลือเรา เป็นช่วงเวลาที่ เอาตรงๆว่ามันมีโอกาสในนั้น จงฉวยโอกาสเนี้ยนะ มันมีบางอย่างที่แบบอาจจะมีวิกฤตในโอกาสเข้ามาทุกเรื่องในชีวิตของคุณนะในเดือนนี้ นะคะ วิกฤตในโอกาสนี้แหละ ส่วนกระแสนะคะ คุณอาจจะมีบางอย่างที่พีคเข้ามา ซึ่งไพ่บอกเลยว่าคุณจะต้องฉวยโอกาสนะ ซึ่งเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคุณนะ ในเรื่องของงานประจำ บางคนงานประจำนะคะ อาจจะมีคนที่จิตใจดี มีความรู้เฉพาะด้านนะคะ ที่คุณนะสามารถที่จะปรึกษาหารือเขาได้ หรือว่าได้ไอเดียความคิดอะไรต่างๆที่ดีได้พอสมควรนะคะ อาจจะมีบ้างแหละเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ แต่บางทีก็แบบลอง shift energy บ้าง เดินทางบ้างหรืออะไรบ้าง movement บ้างนะคะ งานประจำหมอบอกว่าบางท่านก็มีความมั่นคงดีนะ มันจะมีการเปลี่ยนแล้วทำให้โอเคมันก็มั่นคงดีอย่างเงี้ยสำหรับคนที่หางานได้งานแน่นอน สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทำธุรกิจส่วนตัวโดยเฉพาะการค้าขาย นะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์โซเชียลอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะจะเป็นจังหวะที่ดีมาก เจรจาค้าขายนะคะจะไปพบปะผู้คนนะคะ หรือว่า ไปดีลงานต่างๆนานา เจรจานะคะ หรือว่าต่อรองอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นจังหวะที่แบบ คึกคัก จะเป็นอะไรที่แบบมันดีมาก มันแมทมาก ถ้าจะต้องได้แบบพูดคุยต่อรอง หรือว่าเป็นงานที่เจรจาค้าขายนะคะ จะเป็นเชิงที่ เขาเรียกอะไรนะ คับคั่งคึกคักนะก็คือผลลัพธ์เนี่ยมันจะออกมาดีเองนะคะ มีโอกาสอย่างมากที่ต้องได้ใช้แบบวาจาประกาศสิทธิ์ของคุณนะคะ แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะได้ลาภนะคะจากคนอื่นเอามาให้หรือผลประโยชน์นะคะ ผลประโยชน์แบบเชิงธุรกิจ อย่างเงี้ย มีการแลกผลประโยชน์กัน น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเจรจานี่แหละนะคะ อาจจะเป็นแบบกับคนที่อายุมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ตามนะคะ แต่ในเรื่องของเชิงธุรกิจ หรือว่าเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ เพราะว่าชาวกรกฎส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ อาจจะมีการเดินทางด้วยนะคะ มีการเดินทาง แล้วก็มีการได้ ทำบางอย่างที่เกี่ยวกับธุรกิจส่วนใหญ่วาจานะคะ จะได้เปรียบนะในเดือนนี้นะคะ วาจาน่าเชื่อถือ เราใช้ช่วงเวลานี้ในการฉวยโอกาสที่จะแบบสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองนะคะ มีคนจะแบบว่าเหมือนแบบ ให้ผลประโยชน์เราหรือว่ามีแบบได้ อะไรนะ ได้ประโยชน์จาก timing นี้นะคะ เลิศ แล้วเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ อันนี้คือเพิ่งเห็นนะ เดี๋ยวนะมันคืออะไรเอ่ย เงินทองค่ะ คุณค่ะ เงินทอง ทรัพย์สินเงินทองของมีค่านะคะ แบบกองมา อันนี้เป็นไพ่แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ศาสตร์ไทยเนาะ เหนือสิ่งอื่นใดเป็นเดือนที่คุณจะมั่งคั่งอู้ฟู่มากๆ หลายคนอาจจะได้ของที่มีค่าเชิงทรัพย์สินที่มีมูลค่านะคะ หรือได้แบบเงินก้อนนะคะ ได้ทองคำหรือจะแต่งงานเหรอ บางคนแต่งงานหรือว่าบางคนได้ของได้ชิ้นใหญ่ได้บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือความรู้ก็ได้ ความรู้เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆนะคะ เพราะความรู้จะอยู่กับคุณไปหลายภพหลายชาตินะคะ เป็นเหมือนแบบ higher self ของคุณ ดังนั้นคนมันสามารถตีไพ่ได้ว่า บางคนความรู้ศักยภาพที่คุณมีพรสวรรค์ที่คุณมี จะนำมานะคะเราเป็นช่วงที่ ใช้โอกาสนี้นะคะสร้าง ทรัพย์สินเงินทองแล้วก็ผลประโยชน์จากความรู้ความสามารถของคุณนั่นเองมันเลิศมากนะคะไม่ใช่แค่โชคช่วยแต่มาจากความรู้ของคุณความสามารถของคุณด้วยเช่นกัน แต่ที่แน่ๆนะคะมีโอกาสนะคะในเรื่องของทรัพย์สินที่มันมั่นคงมาจ่อรอคุณแล้วนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเนาะหลายคนหลายท่านกำลังถามหาบางอย่างว่า หาคำตอบบางอย่างของชีวิตคุณจะเจอคำตอบนั้นแน่นอนนะคะถ้าคุณถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณถามว่า yes ว่า no หรือว่าจาก higher self ของคุณคุณกำลังจะเจอคำตอบนั้นแน่นอนนะคะแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเร็วมากผลลัพธ์มันมาเร็วนะแต่เป็นเรื่องที่ดี เป็นเดือนที่เขามาแบบ มาฉายไฮไลท์ให้คุณรู้ว่าเฮ้ยมันอยู่ใน progress นะมันมีการเปลี่ยนนะแล้วมันเป็น good luck ของคุณนะ ว่าจะเป็นแบบทำอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบมี why ที่ดี มีแบบ positive thinking ที่ดีแล้วก็ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาในเรื่องของการใช้วาจาคำพูดอะไรต่างๆนานา นะเพราะว่าคนเราอะพูดอะไรออกไปแล้วคำพูดมันเป็นนายเรา นะคะดังนั้นก่อนที่จะพูดนะคะเราก็จะต้องแบบว่า ระวังคำพูดดีๆนะคะดังนั้นก็คือใช้วาจาให้เป็นประโยชน์ใน timing นี้เนาะว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นพลังงานนะคะความคิดการคำพูดการกระทำต่างๆนานาของเราด้วยเช่นกันเนาะทีนี้ในเรื่องของเงินบอกเลยนะมีเงินเข้ามา อาจจะแบบว่ามีโชคด้วยแหละแล้วก็มีเงินจากความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็ ผลประโยชน์บางอย่างอาจจะเป็นนายหน้าการค้าขายหรือเชิงธุรกิจนะคะหรือรวมไปถึงถ้าสมมติว่าคุณอะทำงานประจำคุณก็อาจจะแบบว่า ได้เงินโบนัสหรือว่าได้ปรับเงินเดือนน่ะ ได้ปรับเงินเดือนแบบเร็วแบบ จนน่าตกใจอย่างเงี้ย ทีนี้มาในเรื่องของความรักเอาการเรียนก่อนการเรียนนะคะมีไพ่ Hermit ขึ้นมาอยู่ มีไพ่แบบเป็นช่วงที่เราก็อยากรู้อยากเห็นนะเนาะเป็นช่วงที่คุณอาจจะแบบไปเริ่มเรียนอะไรใหม่ๆศึกษาหาความรู้กับศาสตร์ใหม่ๆนะคะซึ่งเป็นช่วง timing แห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะบางคนก็อยากที่จะไปเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะเรียนเพื่อแบบมาเสริมมาปรับอะไรต่างๆนานาหรือว่าปรับเงินเดือนขึ้นอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะถึงว่าการเรียนดีมากนะคะประสบความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ต้องยินดีด้วยอ่ะ ที่บอกนะคะหลายคนก็อาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะเยอะมากครึ่งหลังของปีนี้ มีเกณฑ์แต่งงานความรักมั่นคงนะคะพัฒนาแบบสายฟ้าแลบเลยทีเดียวแบบไปได้แบบรวดเร็วมากบางคนก็เป็น long distance หรือว่าคบกับคู่รักสายจิตวิญญาณอย่างเงี้ยนะคะก็เจอคนที่มั่นคง ส่วนคนที่มีคู่อยู่ก็มีการสานความสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์ที่แบบดีหรือว่าปรับความเข้าใจกันจาก ที่มีปัญหามาก่อนอย่างเงี้ยรอการมาปรับความเข้าใจอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นกัน เอาละค่ะ คนที่โสดคุณก็จะได้เจอใครสักคนนะคะ ซึ่งเป็นคนที่คุณแบบ รู้เลยว่าคนนี้ฉันผูกพันมาก ไม่มีใครที่จะแยกเขาและเธอคนนั้นออกจากกันได้ เขาเป็นคู่กันค่ะ แล้วก็ ต้องบอกว่าในเดือนนี้ ความรักของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านศาสนา วัฒนธรรมต่างๆนานาเนี่ยหรือว่า spiritual part เนี่ยมันจะมามีอิทธิพลนะคะกับความสัมพันธ์ของคุณมันจะเกี่ยวกับจิตวิญญาณ มันจะเกี่ยวกับวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆนานา นะคะแม้แต่ศาสนาอาจจะเจอคนเนี่ยต่างถิ่นต่างแดนนะคะที่มีความแตกต่าง แต่มันก็สามารถที่จะเป็นความรักที่ลงตัวได้นะคะแล้วก็นางฟ้ายังบอกคุณนะคะว่าให้คุณนะ stay ก็คืออยู่ใน positive thinking นะคะก็คือว่าอยู่ใน way แห่งความคิดที่เป็นพลังงานบวก แล้วก็ศรัทธาเข้าไว้ใครที่โสดอยู่ รวมถึงรอคอย คำตอบที่ดีอะเพราะว่าเป็น timing ที่เขาจะแบบส่งใครสักคนมาให้คุณนะคะในถ้าคุณศรัทธานะ แล้วก็ อาจจะส่งมาเดือนนี้ก็ได้ เพราะว่าใครสักคนนะคะ someone from your past is returned to your life คนจากอดีตนะคะกำลังจะย้อนกลับเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ น่าจะมีบางดาว retrograde หรือเปล่า <laughs> แต่ก็ ไม่แน่นะคะว่าปีหน้าของคุณเนี่ย ก็จะมีดาวพฤหัสเข้ามานะคะ อาจจะมี something มาบอกเฮ้ยคุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ คุณกำลังจะได้แต่งงานอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนไฮไลท์ขึ้นมานะคะ หรือไม่ถ้าคุณไม่ได้รอ คนรักเก่าย้อนกลับมา ต้องบอกเลยว่าคุณอะ มีเซนส์บางอย่างรับรู้ว่าคุณรอใครสักคนมานานแสนนาน หรือคนคนนี้จะเป็นคนจากอดีตชาติของคุณที่แบบมีความผูกพันกันมากหลายภพหลายชาติจริงๆ ก็ยินดีด้วยนะคะซึ่งต้องคิดบวกเขาไว้อะนะ ส่วนเรื่องอื่นนะคะ เรื่องอื่นเนาะ มาดูว่า คำแนะนำนะคะ เดือนนี้ถ้าจะมีอะไรที่แบบ ต้องปะทะวาจากับใคร อย่าไปทะเลาะกับใครนะคะ โดยเฉพาะอารมณ์ที่มันกดดันมันอาจจะระเบิดขึ้นมาได้นะคะอันนี้คือดาวแบบ ดาวอังคารขึ้นมาเลย รวมไปถึงต้องระวังในเรื่องของความใจร้อน มุทะลุอะไรต่างๆ นานานะคะ หรือแม้แต่เหตุการณ์บางอย่างที่เราไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะคะ พยายามที่จะแบบว่า ให้คิดก่อนทำไม่ใช่ทำแล้วค่อยมาคิดทีหลัง นะคะ ดังนั้นทำอะไรนะคะคิดก่อนที่จะลงมือทำวางแผนดีๆนะคะ คือไพ่เตือนสติขึ้นมาเนาะมันจะได้แบบว่าไม่ทำหลายรอบ ไม่ทำซ้ำหลายรอบ ไม่เกิดความผิดพลาดหลายครั้งอย่างเงี้ย มันก็ ลดความแบบ ลดเวลา save เวลาเราได้นะคะ ส่วนในเรื่องของ อันนี้น่าจะเป็นความบางคนน่าจะรู้สึกว่าเซ็งๆเบื่อๆหรือรู้สึกว่า อยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อยากอยู่ในพื้นที่ที่แบบ ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อยากจะอยู่กับ comfort zone ไหมไม่ถึงขนาดนั้นนะอาจใช้ช่วงเวลานี้ปลีกวิเวกอยู่ตัวคนเดียว หรือว่าอยากจะเป็นแบบ อิสระทางด้านจิตใจแล้วก็ความคิดไม่อยากจะไปสุงสิงกับใคร บางคนจะรู้สึกเซ็งเบื่อไม่อยากเข้าใกล้ใครอ่ะ มันจะเป็น moment นี้โดยเฉพาะก่อนหน้านี้ นะคะ แต่ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะโอเคเองมันก็เป็นแค่ timing อะเนาะ เอาละค่ะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆ กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณ ความรู้อันไร้ขีดจำกัดของฉัน ขอบคุณเงินทองทรัพย์สินและก็ของมีค่าที่หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง ทุกๆบัญชี ทุกๆวินาที ฉันสำนึกรู้คุณ กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตฉันอย่างมีเหตุมีผล ฉันยอมรับกับทุกการเปลี่ยนแปลง ที่นำพาความลัคกี้เข้ามาในชีวิตของฉัน พลังแห่งรักของฉันได้เติบโตแล้วก็โฟลว์ไปอย่างธรรมชาติ ขอบคุณผลลัพธ์ที่ดี ขอบคุณ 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 เลขมงคลมีไหมหมอโบ มีเลข1เดี๋ยวนะ แล้วก็ มีเลข1เลข4แล้วก็เลข5นะคะ เลข1เลข4เลข5เนาะ สีมงคลของคุณในเดือนนี้ <laughs> อ๋อจะเป็นแบบว่า สีโทนสีเหลือง แล้วก็มีความแบบ บวกกับสีแบบ สีเกรย์นิดนึงนะคะ แล้วก็วันที่ดีที่สุดของคุณในเดือนนี้มีหลายวันมาก นะ อ่ะ มีวันไหนล่ะหมอบอก <laughs> มีวัน พฤหัส วันศุกร์ นะคะ พฤหัส ศุกร์ แล้วก็เสาร์โดดเด่น นะพฤหัสศุกร์เสาร์นะ ถ้าเป็นวันที่เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นวันที่ก็จะมีวันที่แบบโดยรวมเลยนะจะมี7 8 16 17 24 25วันที่ perfect ที่สุดในเรื่องของอาชีพ7 8 16 17 18 19 24 25นะคะ วันที่แบบ the best ของการเงินเลยโอ้มันหลายวันแสดงว่า เงินปังมากๆนะคะ เสกเอานะ ก็ขอให้โชคดีนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ใครสนใจที่จะเรียนปลดล็อกการดูดวงนะคะถือว่าเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าเนี่ยในเรื่องของความรู้เนี่ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะด้วยการลงทุนกับความรู้ของตัวเองเพราะความรู้จะอยู่คู่คุณไปหลายภพหลายชาตินะคะแล้วก็ เป็นอะไรที่ไม่ได้หมดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเขาบอกว่าเงินในกระเป๋าของเรานะคะโมจะนึกถึงอันนี้ได้เงินในกระเป๋าของเราจะเท่ากับความรู้ที่เรามี นะคะ หรือว่าความรู้ที่เราเติมใน ห้องสมุดของสมองของเรา ดังนั้นเรามาเติมความรู้ลงทุนกับความรู้ด้วยกันนะคะ ก็เป็นรุ่นสุดท้ายในการส่งท้ายปีอีกทีก็คือปีหน้านะคะ ก็ทักหาแอดมินได้กับโปรโมชั่น ชื่อว่าโปรโมชั่นคนโปรดของจักรวาลค่ะ เป็นรุ่นที่ 16 นะ1บวก7คือ เอ้ย1บวก6คือ7ก็คือเป็นเลขแบบ7เลข lucky นะคะแล้วก็เป็นวันที่เป็นรุ่นที่16เป็นเลขคูต่างหากนะคะก็ขอให้ทุกคนแบบ ไม่รู้สิขอให้แบบ เป็นจังหวะเป็นอะไรขอให้เราได้เจอกันนะคะสินเสมอเราเจอกันนะคะ love love ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นส่วนในเรื่องของการอธิบายคอร์ส Master Universe Tarot รุ่นที่ 16 นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายของปี สำหรับใครนะคะที่สนใจ นะคะ หรือว่าตามหาคอร์สเรียนที่ตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ all in one คลาสนี้จะเหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่ เรียนมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ยังดูดวงไม่ได้เลย หรือ ก็ พอศึกษามาบ้างแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ หรือรวมไปถึง เอ๊ะ ที่จริงแล้วเนี่ย มันยากหรือเปล่านะคะ อยากจะปลดล็อก รวมไปถึงให้อยากจะต่อยอดสายจิตวิญญาณ กฎของแรงดึงดูด หรือต่างๆ นานาอย่างเงี้ย นี่คือเหมาะนะคะ ที่สำคัญไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานนะคะ หมอโบสอนจากประสบการณ์จริงนะคะ จากการทำ YouTube 7 ปีนะคะ แล้วก็แฟนเพจ YouTube 2 ช่อง แล้วก็มีแฟนเพจนะคะ ก็ถ่ายทอดให้พวกคุณเต็มๆ แบบสอนสดนะคะ สอนสดๆ แต่ละรุ่น แล้วก็อัปเดตข้อมูลตลอด สอนสดไม่มีกั๊กนะคะ ราคาแบบ งดงามมากเลยต้องบอกว่าส่งท้ายปีเก่านะคะ เป็นราคาที่ส่งท้ายแล้วรุ่นที่ 16 1บวก6คือ 7 เป็น Lucky Number ส่งท้ายปี 2567 นะคะ ถ้าไม่ทันรุ่นนี้ก็รอปีหน้านะคะ ซึ่งรับจำนวนจำกัดนะ เราจะเรียนกันเดือนตุลาคม ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ห้องเพื่อความสะดวกของผู้เรียนนะคะ ก็จะมีห้องแรกจะเรียนวันที่ 4 5 6 ห้องที่ 2 25 26 27 นะคะ จะเป็น 2 ห้องให้คุณได้แบบไปเช็คตารางของคุณมาได้ โอเคนะคะ คอร์สนี้นะคะ เราจะเรียนกัน 30 ชั่วโมง 4 วัน 30 ชั่วโมงนะคะ ขอคนที่แบบต้องการที่จะเข้าถึง ขอคนที่ต้องการพัฒนาตัวเอง แล้วก็คนที่รักในศาสตร์นี้จริงๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐาน เรียนได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ไม่ได้จำกัดเพศนะคะ อันเนี้ยผู้ชายมีทุกรุ่นนะคะ หรือบางคนไม่อยากจะไปเป็นอาชีพก็อยากจะเรียนเพื่อแบบว่า ต่อยอดหรือว่าเรียนเพื่อเป็นการเรียนรู้ก็ได้นะคะ มีทุกรุ่น สำหรับใครที่แบบว่าลงคอร์สนี้นะคะ Exclusive อยู่ในนี้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรียนสาย Spiritual นะคะจักระหรือว่า keyword ของ ไพ่ keyword ของดวงดาวอะไรต่างๆ นานารวมถึงองค์เทพ Angel Number การปลดล็อกหรือว่าการ healing ต่างๆ นานานะคะ ไม่มีคิด บวกค่าคอร์สเพิ่มทุกอย่าง Exclusive อยู่ในนี้ และที่สำคัญวันสุดท้ายคือวัน follow up นะคะ เป็นวันที่ 4 เราก็จะสอนการทำออนไลน์ทำยังไง ลงมือทำจริงๆเลยทำยังไง คุณสามารถนะคะที่จะดูดวงเป็นภายในคาบเรียนตั้งแต่วันที่ 2 ที่ 3 เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะ เรียนแบบดูดวงเป็นไปเลยนะคะ ในห้องนะคะในคลาสเรียนนี้จะรายละเอียดเยอะมาก ดังนั้นคนที่ทักหาแอดมินรบกวนอ่านรายละเอียดแบบเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่ารายละเอียดจะแน่นมากๆนะ เพราะว่าเราเรียนกันหลายวันสำหรับคนที่ลงคอร์สนี้นะคะ เหนือสิ่งอื่นใดเราสอนสดเราก็ยังอัดคลิปไว้นะคะ ให้คุณไปทบทวนด้วย แล้ว พิเศษนะคะ โปรโมชั่นคนโปรดของจักรวาลสามารถแบ่งชำระได้ถึง 4 ครั้งด้วยกันนะคะ ปีส่งท้ายนะคะ ปีส่งท้าย ส่วนเนื้อหานะคะ หมอโบก็บอกแค่แบบอ่ะย่อยๆแล้วกัน ก็จะมีแบบว่าดูดวง general ทั่วไปเลยนะคะ ก็จะมี Celtic Cross 10 ใบ มีอ่านไพ่เล่าเรื่อง อ่านไพ่ pickacard pickacard pick a deck random อ่านไพ่5ใบ 3 ใบ 1 ใบนะคะ หรือว่าตอบ yes no positive negative อะไรอย่างนี้ รวมไปถึง angel number ที่คิดค้นขึ้นเองนะคะ รวมไปถึงการหาคำตอบนับวันนับเดือนนับปี หาตัวเลขมงคล หาทิศ หาสัญลักษณ์ขององค์เทพนะคะ หรือต่างๆนานาประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นการแบบ อัปเดตข้อมูลจะเยอะมากๆ ถ้าสมมุติว่าคุณน่ะสมัครปุ๊บนะคะ คุณจะได้ทุกอย่างครบภายในวันแรกเลย 1นะคะ ได้สร้อยหินมงคล อันนี้เป็นของขวัญรุ่นนี้ครูบาอาจารย์ให้ลาพิษลาชูรี่นะคะ ปรับจักระที่ 3 แล้วก็อุดรอยรั่วของการเงิน ได้ไพ่1สำรับ แล้วก็ได้เอกสารรวมไปถึงขาตั้งมือถือเพื่อลงมือทำไปเลยนะคะ ทุกคนแบบว่าปลดศักยภาพของตัวเองนะคะ ตามหาตัวเองเจอแน่นอน เพราะลงมือทำกันทุกคนนะคะ มีพื้นที่ให้คุณฝึกฝนนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้คุณสร้างตัวตนนะคะ มีแบบสามารถแบบว่ามีแบบ ไปเทรนได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการแบบว่า แบ่งพื้นที่ให้คุณได้ฝึกฝน หรือว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ มีกลุ่มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ ขอให้ได้เจอคนที่แบบตั้งใจจริงๆ แล้วก็มีใจรักนะคะ ในเรื่องของศาสตร์ไพ่แล้วก็ศาสตร์แบบว่าการปลุกตัวเองเพื่อการปลุกตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ไปปลุกคนอื่นเพื่อการตื่นรู้ช่วยเหลือผู้คนต่างๆนานา หวังว่าจะได้เจอกันนะคะ ทักมานะ เลิฟๆค่ะ รับจำนวนจำกัดนะคะ